วันนี้ยุ้ยเอาการให้สัมภาษณ์ของพี่บิ๊กเวิร์ดเฟอร์จิลฟานไดไปสัมภาษณ์กับคุณแกรี่เนวิลผ่านทาง Sky Sports Premier League คลิปนี้เนี่ยน่าจะทำให้เห็นมุมมองพี่บิ๊กเวิร์ดมากยิ่งขึ้นนะคะว่าในฐานะการเป็นกัปตันเนี่ยมันมีความหมายมากกว่านั้น มุมมองอะไรที่น่าสนใจบ้างคลิปนี้ใครอยากดูเต็มๆนะคะ ไปหาดูได้เลย ความยาวประมาณ 18 นาทีกว่าๆนะคะ แต่ยุ้ยเนี่ยสรุปสำหรับ part ที่ยุ้ยคิดว่าน่าสนใจนะคะ ก็คือเอามาประมาณสัก 5 part ด้วยกัน เท่าที่เห็นผ่านการให้สัมภาษณ์ จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ มาติดตามกันค่ะ อย่างแรกที่ยุ้ยฟังแล้วรู้สึกเลยค่ะ ก็คือพี่บิ๊กเวิร์ดเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธปัญหาลิเวอร์พูลนะคะ คือเขาก็ยอมรับตรงๆว่าฤดูกาลนี้มันคือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านของทีม ไหนจะเรื่องโค้ชใหม่ แท็กติกใหม่ และโครงสร้างผู้เล่นที่ยังไม่นิ่ง แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังเชื่อว่ามันยังสามารถจบแบบพิเศษได้ ถ้าทีมกลับมาหาความสม่ำเสมอให้เจอค่ะ เขาก็พูดถึงตัวเองแบบค่อนข้างจะเรียบง่ายนะคะ เขาบอกว่าการเตรียมตัวก่อนหลังเกมมันก็เหมือนเดิมแหละ ร่างกายก็รู้สึกดีแล้วก็รู้ตัวว่ายังคงต้องมีความรับผิดชอบอีกเยอะมากๆ ในฐานะกัปตันของสโมสร แต่ถ้ามองผ่านสถิติก็จะเห็นว่าเขาต้องทำงานหลังบ้านเยอะขึ้นจริงๆ เพราะว่าซีซั่นนี้เนี่ยพี่บิ๊กเวิร์ชคืออันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกในเรื่องการเคลียร์บอล ขณะที่ปกติเนี่ยก็จะอยู่สักประมาณอันดับ 11 ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นชัดนะคะว่าทีมกำลังอยู่ใน phase ที่แนวรับต้องเจองานหนักกว่าปกติ ซึ่งพี่บิ๊กเวิร์ชอธิบายว่าเกมรับลิเวอร์พูลสำหรับปีนี้นะนิยามเขาก็พูดตรงๆ บางนัดก็ดี บางนัดก็เปิดโล่งเกินไป เป็นภาพของทีมที่ยังหาสมดุลไม่ได้และเห็นภาพนี้ในสนามได้ชัดมากๆ บางเกมบุกดุดัน จนเปิดพื้นที่แนวรับให้กับคู่แข่งได้เล่นง่ายจนเกินไป ส่วนบางเกมคุมได้ดีแต่ขาดความคมในจังหวะสุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรที่เกินจริงนะคะ อย่างที่เราได้เห็นกัน part ที่2เนี่ยก็คือเรื่องว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงเปราะบางแล้วฟอร์มดูเหวี่ยงสุดเหวี่ยงขนาดนี้ค่ะ พอถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมเนาะ vandijk ก็ตอบแบบไม่ได้โทษปัจจัยเดียวนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันก็มีหลายองค์ประกอบ การที่ฟอร์มขึ้นลงเนี่ยมันมีหลายอย่างด้วยกัน ทั้งการเปลี่ยนผ่านของทีม ความเข้มข้นของเกม การตัดสินใจในรายละเอียดเล็กๆ และรวมถึงเรื่องดวงด้วย พี่บิ๊กเวิร์ดยกตัวอย่างค่ะว่า 5 นัดแรกในพรีเมียร์ลีกที่เก็บได้ 15 แต้มเต็มเนี่ยทุกอย่างมันดูเข้าทาง แต่หลังจากนั้นเนี่ยโมเมนตัมมันก็หันหลังให้กับทีมอยู่เหมือนกัน ก็ยอมรับว่าความไม่สม่ำเสมอทำให้ตัวเองเจ็บปวดอยู่ไม่น้อย เพราะว่าตลอดอาชีพเองเขาแทบไม่ชินกับการแพ้บ่อย หรือสถานการณ์ทีมที่ขึ้นลงได้แรงขนาดนี้ จุดนี้มันก็สะท้อนภาพในห้องแต่งตัวให้ได้เห็นเหมือนกันนะคะว่าจากเดิมบรรยากาศของทีมที่เคยเชื่อว่าเฮ้ยลงไปแล้วเนี่ยเราสามารถชนะได้ ต่อให้ตามอยู่ก็มีโอกาสที่จะ comeback กลับมาได้ ตอนนี้มันกลายเป็นความสับสนความไม่มั่นใจและต้องกลับมานั่ง reset ความมั่นใจใหม่ คือ vandijk ก็พูดว่า การที่นักเตะหน้าใหม่เนี่ยต้องปรับตัวให้เข้ากับมาตรฐานของลิเวอร์พูลก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง แต่ตัวแกนหลักเองก็ยังคงต้องเรียนรู้กับความกดดันของการเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ซึ่งมันเป็นการกินพลังทั้งร่างกายและจิตใจ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่พี่บิ๊กเวิร์ดพูดนะคะ เขาบอกว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยแนวคิดของทีมแชมป์มักจะมี line up ที่นิ่ง โดยเฉพาะแนวรับ แต่ปีนี้เนี่ยลิเวอร์พูลประสบปัญหาผู้เล่นเจ็บระยะยาวหลายต่อหลายคนโดยที่ไม่ได้คาดหมายเอาไว้ ก็มีพูดถึงอย่างการสลับคู่เซนเตอร์ หรือในช่วงที่ไม่มีเทรนต์ก็ทำให้ทีมเนี่ยต้องปรับโครงสร้างหลังบ้านตลอดเวลา และมันก็ทำให้ส่งผลต่อภาพรวมของผลงานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยเหมือนกัน part ต่อมาค่ะ เรื่องของสุขภาพจิตค่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ยยุ้ยว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะ ไม่ค่อยมีนักเตะพูดถึงเรื่องสุขภาพจิตอย่างตรงไปตรงมาค่ะ เสียงวิจารณ์และบทบาทของสื่อในยุคโซเชียลเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่วันแรกที่ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าคำวิจารณ์มันจะตามมาเสมอ ตั้งแต่ที่มีคนบอกว่าทีมเนี่ยโอ้โหซื้อเข้ามาได้ยังไงเนี่ยค่าตัว 75 ล้านปอนด์จะคุ้มค่าตัวหรือเปล่า จนถึงในช่วงที่ฟอร์มตก เขาก็ยอมรับตรงๆว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของงานที่ต้องรับเอาไว้เหมือนกัน แต่สิ่งที่เขาห่วงจริงๆเนี่ยเขาห่วงน้องๆนักเตะคนรุ่นใหม่ค่ะ เขาเล่าว่าเพิ่งคุยเรื่องนี้กับคุณพอลจอยส์ก็คือผู้สื่อข่าวสายลิเวอร์พูลของ The Athletic นะคะ เขาบอกว่าตัวเองรับมือได้เพราะว่ามีประสบการณ์ แต่สำหรับนักเตะเด็กๆ ในยุคที่มีโซเชียลมีเดียพาดหัว clickbait คือแบบพาดหัวข่าวแรงๆ ให้กดเข้าไปคลิกกันเยอะๆ ตัดเอาบางคำมาเรียก engagement รายการพอดแคสต์ รายการวิเคราะห์ต่างๆ มันล้อมทุกด้าน เสียงวิจารณ์มันไม่ได้หยุดแค่ในสนาม แต่มันดันตามไปทุกที่แม้กระทั่งในชีวิตประจำวัน เขาย้ำคำหนึ่งที่น่าสนใจนะคะว่าอดีตนักเตะระดับท็อปควรจะมีความรับผิดชอบต่อคนรุ่นหลังหลังเราก็จะเห็นอดีตนักเตะเนี่ยไปเป็นนักวิเคราะห์ไปเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะ เขาบอกว่าวิจารณ์ได้เป็นเรื่องปกติ แต่คุณควรมีเส้นแบ่งระหว่างการวิเคราะห์ฟุตบอลกับการพูดให้แรง เพื่อเอายอดวิวหรือ clickbait เข้าไปเยอะๆ เขาเห็นเคสจริงมาแล้วทั้งในอดีตและปัจจุบันที่นักเตะได้รับผลกระทบหนักในเชิงสุขภาพจิตจากเสียงต่างๆในโซเชียล พี่ปิ๊กบอกว่าสิ่งที่เขาทำได้คือ มักจะเตือนผู้เล่นดาวรุ่งในทีมเสมอ อย่าเอาแต่เปิดดูคำชมเวลาที่ตัวเองเล่นดี เพราะวันที่พลาดแล้วโดนด่าในโลกออนไลน์ มันจะเจ็บหนักกว่าเดิมหลายเท่า เขาเชื่อว่าปรากฏการณ์ตรงนี้จะยิ่งรุนแรงขึ้น เพราะว่าแพลตฟอร์มต่างๆ แข่งกันเรื่องยอด engagement ทำให้โทนการพูดเรื่องฟุตบอลมันแรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งพอประเด็นเนี้ยยุ้ยอะทวนหลายรอบมากนะแบบเอ้ยเราเข้าใจไม่ผิดใช่ไหมอะไรเงี้ย ก็ทำให้เรามีกำลังใจกับการจะเป็นใน way ของเราต่อไปนะคะ เราอาจจะไม่ได้ขึ้นสุดลงสุดเนาะ แต่เราก็จะว่ากันด้วยตามความเป็นจริง อยู่ภายใต้ขอบเขตนะ พยายามไม่เรียก engagement นะคะ เพราะว่าเข้าใจว่า engagement มันอาจจะกินข้าวได้ แต่ว่าถ้ามันทำให้ใครหลายคนแบบนอนไม่หลับหรือว่าชีวิตแย่อะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ part ต่อมาอนาคตหลังแขวนสตั๊ดเนี่ยเป็นอย่างไร คือมันน่าจะสะท้อนตัวตนพี่บิ๊กเบิร์ดเลยแหละ แกเคยให้สัมภาษณ์ไป นานสักพักหนึ่งแล้วนะว่าคือเขาอะไม่ได้คิดถึงบทบาทในการเป็นนักวิเคราะห์และกูรู วันนี้ก็ยังคงยืนยันและชัดเจนขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ คือคุณแกรี่เนวิลเนี่ยถามเรื่องอนาคตหลังการเลิกเล่น เขาบอกว่าไม่ค่อยเห็นตัวเองเป็นกูรูทีวีนะ แม้จะไม่ได้ปิดโอกาส เพราะรู้ว่าตัวเองมีแพลตฟอร์มที่ใช้ทำสิ่งดีๆได้ แต่เขาไม่ได้ฝันถึงการนั่งหน้ากล้องเพื่อวิจารณ์ฟุตบอลตลอดเวลา เขาบอกด้วยว่าไม่คิดจะเป็นโค้ช เพราะรู้สึกว่าชีวิตนักฟุตบอลมันถูกกดดันมาตลอดอยู่แล้ว พอได้พักแล้วกลับมาเจอแรงกดดัน ในอีกบทบาทหนึ่งคุณจะควบคุมอะไรได้น้อยกว่าในสนาม มันอาจจะไม่ใช่ชีวิตที่เขาอยากจะเลือก สิ่งที่เขาชอบจริงๆ คือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ค่ะ เขาไปดูเด็ก academy ที่ลิเวอร์พูลบ่อย เพราะว่ามองว่าเด็กพวกนี้คืออนาคตของสโมสร รวมถึงการทำทัวร์นาเมนต์เยาวชนของตัวเองที่เขาอยากผลักดันให้กลายเป็นรายการ U13 ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ภาพของฟานไดค์ในฐานะ mentor จึงชัดเจนมากกว่าความเป็นโค้ชหรือว่า commentator นะคะ ซึ่งแบบ please เผื่อว่าร่วมกับฟีฟ่าไหม แล้วตัวเองมาทำงานให้กับฟีฟ่าอะไรอย่างเงี้ยแบบจะเป็นอะไรที่ว้าวมากนะคะ หรือว่าแบบร่วมกับ FA อังกฤษแล้วเห็นแบบพี่บิ๊กเวิร์ดแกเป็นคนที่ใส่สูทหล่อมากนะ ใส่สูทแล้วแบบมาในฐานะแบบ มาดูเด็กดูเยาวชนเผื่อทำงานกับคล็อปในอนาคตเชื่อมกับอาร์เซนเวนเกอร์อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ๊ยแค่เห็นภาพแบบคนที่เราชอบแต่ละคนมาทำงานด้วยกันนี่แค่นี้ก็ฟินแล้วนะคะ ซึ่งมันก็เป็นการสะท้อนถึงมุมมองและตัวตนของพี่บิ๊กเวิร์ดอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยว่าอะไรที่เคยสัมไว้บางอย่างจุดยืนมันยังคงอยู่แต่ภาพมันถูกฉายชัดเจนมากยิ่งขึ้น และประเด็นสุดท้ายค่ะ ก็คือเรื่องของการมองอาร์เนอร์มองแมนซิตี้อย่างไรและความคาดหวังในซีซั่นนี้ค่ะ กลับมาที่ปัจจุบันเนี่ยฟานไดค์มองฤดูกาลนี้แบบแฟร์ๆนะคะเขาบอกว่าคำวิจารณ์ทีมที่โดนก็ถือว่าสมเหตุสมผล เพราะฟอร์มมันไม่สม่ำเสมอจริงๆ แล้วมันก็มีช่วงที่ทีมแพ้ติดติดกัน มันไม่ได้เป็นมาตรฐานเดียวกันกับในปีที่แล้ว แต่เขาก็แยกชัดเจน ระหว่างคำวิจารณ์ที่เป็นเหตุเป็นผลสามารถนำไปใช้ได้ กับการวิจารณ์ที่แตะถึงขั้นว่าไม่ให้เกียรติ ซึ่งบางครั้งเขารู้สึกว่ามันเริ่มล้ำเส้นไปแล้ว ทีนี้สำหรับอาร์เนอร์ สล็อตเนี่ย ฟานไดค์มองว่าลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ไม่ค่อยตัดสินใจแบบใจร้อน และเชื่อมั่นในกระบวนการระยะยาว เขารู้ดีว่ากุนซือก็ต้องรับแรงกดดันจากผลลัพธ์ด้วยเหมือนกัน แต่ในมุมมองของเขาเนี่ยอาร์เนอร์ยังควรได้เวลาและความเคารพ เพื่อให้โปรเจกต์นี้ไปถึงจุดที่ดีจริงๆ โดยเฉพาะในปีที่ทุกคนก็รู้ว่าทีมกำลังอยู่ในช่วงของการรีเซ็ตตัวเองใหม่ เรื่องการซ้อมและสไตล์การเล่นเขาบอกว่าแนวคิดหลักจริงๆมันยังเหมือนเดิมนะ คือพยายามเล่นเกมรุกให้ดีขึ้น ปรับตามรูปแบบการ press ของคู่แข่ง แต่ปัญหาส่วนใหญ่คือทีมทำสิ่งที่ต้องการให้ครบ 90 นาทีไม่ได้ โดยเฉพาะในช่วงต้นฤดูกาล หลายเกมเล่นได้ดีแค่ครึ่งเดียว หรือบางเกมเล่นได้ดีแค่ช่วงเดียว ซึ่งมันต่างจากทีมแชมป์ที่มักจะคุมเกมได้ยาวตลอดทั้งแมตช์ เวลาพูดถึงเกมระดับบิ๊กแมตช์อย่างการเจอกับแมนซิตี้นะคะ เขาใช้คำว่าศึกใหญ่ เจอกันทีไรมันก็หนักทุกครั้ง โดยเฉพาะการรับมือกับเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ที่เขามองว่าเป็นกองหน้าสมัยใหม่ที่ครบเครื่อง ยิงประตูได้อย่างเป็นธรรมชาติ เกมเยือนก่อนหน้าที่พวกเขาแพ้แบบสมควรแพ้ แต่ในเกมใหม่บรรยากาศในแอนฟิลด์ก็คือโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะพิสูจน์ตัวเอง แล้วเขาก็ปิดท้ายด้วยความเชื่อเอาไว้นะคะว่าลิเวอร์พูลต้องกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ เพราะทั้งตัวเขาและทุกคนในทีมอยากอยู่ในเวทีระดับนั้น เขายังคิดว่าฤดูกาลนี้ยังสามารถเป็นปีที่พิเศษได้ เพราะทีมยังอยู่ในเส้นทางทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและ FA คัพเพียงแต่ต้องหาความสม่ำเสมอให้เจอ และสนุกกับการเล่นในฐานะคนที่โชคดีที่ได้สวมเสื้อลิเวอร์พูลค่ะ กัปตันก็คือกัปตันเนาะจากบทสัมภาษณ์ยูว่าเราน่าจะได้เห็นบทบาทและความชัดเจนของฟานไดค์ในหลายบทบาท ในฐานะกัปตันทีมที่ต้องรับผิดชอบผลงาน ในฐานะรุ่นพี่ที่ห่วงสุขภาพจิตของนักเตะยุคใหม่ และในฐานะคนที่ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลกำลังเดินผ่านสะพานเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ทีนี้คำถามกลับไปถามทุกคนแล้วว่า ในมุมมองของทุกคนคิดว่าถ้ามันออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ลิเวอร์พูลควรจะถูกจดจำว่าฤดูกาลนี้เป็นแบบไหนคะเป็นปีแห่งความหวังไหม หรือว่าเป็นปีที่ปูทางให้ยุคใหม่ หรือเป็นปีแห่งการเปลี่ยนผ่านที่พี่บิ๊กเวิร์ดเขาว่าเอาไว้จริงๆ เห็นด้วยไหมกับสิ่งที่พี่บิ๊กเวิร์ดพูดนะคะ คิดเห็นอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยยุ้ยค่อนข้างที่จะเห็นด้วยมากๆนะคะทุกคน นั่นแหละ ทุกคนล่ะคะ คิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้ ส่งมาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ